ชอบการเดินทางสวัสดีครับ บาย nirundon ครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่วัดพระธาตุมุขนครนะครับขอพรพระประธานกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพระธาตุว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ขอเชิญทุกคนมาขอพรพระประธานด้วยกันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในพระธาตุกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปขอพรกันข้างในพระธาตุกันนะครับ เดี๋ยวเดินลอดประตูโขงเข้าไปนะครับ ครับผมเดินตามมาเลยครับ ซุ้มประตูโขงเข้าไปในพระธาตุกันแล้วนะครับ ผม การเข้าซุ้มประตูโขงเสร็จแล้วนี้เข้าสู่ในส่วนตัวของพระธาตุจะมีลานด้านนอกนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะวนรอบพระธาตุได้ หรือในส่วนของพระธาตุด้านในก็เปิดให้เข้านะครับ ไปครับ เราไปชมด้านในกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ เราไปดูกันบ้างนะครับ ครับผม ครับ เมื่อเราเดินเข้ามาในส่วนพระธาตุแล้วนะครับ ภายใต้ของพระธาตุแล้วก็จะแบ่งเป็น2ส่วนอีกเหมือนกันนะครับ เป็นส่วนด้านในนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนอกนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ส่วนด้านนอกภายในพระธาตุด้านนอกก่อนนะครับ ว่าเราเจออะไรบ้างนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เป็นรูปพระประจำวันเกิดประจำวันต่างๆนะครับ เรามาดูนะครับว่าอันนี้คือด้านในพระธาตุนะครับ แต่ส่วนของชั้นนอกนะครับ ชั้นนอกของด้านในพระธาตุนะครับ เห็นไหมครับ ตะการตานะครับ ก็จะเป็นพวกธรรมจักรทั้งหมดนะครับ โดยรอบนะครับ บ่งบอกถึงว่าพระพุทธศาสนาได้หมุนรอบไปทั่วโลกแล้วนะครับผม นะครับ
พระพุทธศาสนาหมุนไปทั้ง4ทิศแล้วครับ
นี่ยังอยู่ในส่วน ด้านในนะครับ ในพระธาตุชั้นในอยู่นะครับ พระประธานสี่ทิศนะครับ พระประธานสี่ทิศนี้นะครับ จะเหมือนคล้ายๆกับที่จังหวัดน่านนะครับ วัดภูมินทร์ครับ วัดภูมินทร์ก็พระประธานของวัดภูมินทร์ก็เป็นสี่ทิศเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ งดงามไหมครับ เราสามารถขอพรได้ทุกทิศนะครับผมขอเชิญเพื่อนๆขอพรองค์พระ ประธานในพระธาตุนี้ได้เลยนะครับ จะมี
เทพยดานะครับ
มีการแบกนะครับผมไว้ด้วยนะครับ
คือแบกฐานบุษบกโดยรอบของพระประธานนะครับ
เห็นไหมครับ
ซึ่งดูแล้วเข้มขลังมากครับ ทุกอย่างนี้ปิดทองโดยรอบทุกอย่างครับ
สวยงามมากนะครับ มาเถอะครับนะครับ เพื่อนๆถ้าใครว่างก็เข้ามาเลยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดพุธกลางคืนนี้ก็สมควรมาขอพรพระธาตุที่นี่มากที่สุดนะครับ พระธาตุมรุขนครนะครับ
พระธาตุชั้นนอกนะครับ เป็นลานรอบพระธาตุครับ
ตอนนี้สายฝนก็ยังโปรยปลายลงมานะครับ ไม่ขาดเลยนะครับ
นี่คือลานโดยรอบพระธาตุครับ
งดงามมากนะครับ
องค์พระธาตุเองก็งดงามมากครับ
ครับ อันนี้คือภายในพระธาตุชั้นนอกนะครับ
วัดพระธาตุมรุกขนครนี่เป็นวัดเก่านะครับ สร้างต่อจากอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์นะครับ
เป็นไงครับ สวยงามไหมครับ จะมีท้าวเอราปัตตนาคด้วยนะครับ ทั้งสี่ทิศนี้นะครับ จะมีพญานาคทั้งสี่วงนะครับ นะครับ และองค์นี้ก็คือนะครับ พญาฉัพพยาปุตตนาคนะครับ อันนี้คือฉัพพยาปุตตนาค อันข้างหน้านี่ก็คือนะครับ ก็จะมีกัณหาโคตมะนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้คือกัณหาโคตมะนะครับ สรุปแล้วพญานาคที่รักษาทั้งสี่มุมนี้นะครับ ก็จะมีวิรูปักษ์นะครับ เอราปัตตะนะครับ แล้วก็ฉัพพยาปุตตะ และกัณหาโคตมะนะครับ มาดูซุ้มประตูกันบ้างนะครับ เป็นไงครับ น่าสนใจไหมครับ สวยงามไหมครับ พระธาตุมรุกขนครนะครับ พระธาตุสำหรับผู้ที่เกิดพุธกลางคืนนะครับ เชิญเลยครับ เพื่อนๆ ใครที่เกิดพุธกลางคืนนะครับเชิญเดินทางมาขอพรพระธาตุมรุกขนครได้ตลอดเวลานะครับ และพระประจำวันเกิดพุธกลางคืนก็คือพระปางป่าเลไลนะครับ และตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ ที่เราจะต้องเดินทางออกจากพระธาตุมรุกขนครนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อ EP ต่อไปนะครับ ว่าจะพาไปไหนครับ ชอบการเดินทาง by nirundon สวัสดีครับโปรดติดตาม EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ